สวัสดีจ้ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้ฝนพากินข้าวอีกแล้วจ้ะฝนได้ข้าวเหนียวนะจ๊ะพากินข้าวเหนียวมื้อนี้ฝนได้ตำถั่วนะจ๊ะ ตำถั่วตำถั่วใส่บักกอกจ้ะ แล้วก็มี อ่า ปลานะจ๊ะปลาแดดเดียวปลานิลแดดเดียวจ้ะ ปลานิลแดดเดียวนี่ฝนเฮ็ดเองนะ แซ่บๆจ้ะนัวๆแล้วก็มีกุ้งจ้ะ กุ้งอันนี้กุ้งเพิ่นย่างกินนะจ๊ะบัดกินบ่เบิดฝนเสียดายของฝนเลยเอามานำ แล้วก็มีอ่าไข่ยางมะตูมจ้ะมื้อนี้ต้มบ่ค่อยได้เวลาปานใดย้านแต่เพิ่นบ่เป็นไข่มะตูมฟ้าวเอาออกจ้ะเลยบ่เป็นเลยบ่เป็นหน่วยสวยแล้วก็มีแตงโมนะจ๊ะแตงโม หวานๆนะจ๊ะ แตงโมอ่ะคนละหน่วยกับเมื่อคืนนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็มีผักนะจ๊ะแตงกวากับกะหล่ำปีลวกจ้ะลวกแล้วจ้ะน้ำเขียวนะจ๊ะ ข้าวเหนียวที่ขาดบ่ได้มาจากฝนขออนุญาตพากิน อืม เต็มกล่องเบิดนี่เต็มกล่องแล้วจ้ะขั้นกินเบิดนี่ก็ <laughs> บันเทิงเลยจ้ะ มาจ้ะฝนขออนุญาตพาซิมตำถั่วกันขอสด สดก่อนสดก่อน น้ำลายแตก กินมันยั่วยวนแหงจ้ะ มาได้อจ้ะกินข้าวน้ำฝน พี่ป้าน้าอานะจ๊ะลูกๆหลานๆนะจ๊ะพี่ซ้ายพี่สาวมาเด้อ เพื่อนๆนะจ๊ะมาเด้อ อืมอืม นัวคักจ้ะ นัวปลาร้า อืม อันนี้เป็นปลานิลด้วยจ้ะ ฝนซื้อมาแต่ฝนไม่ได้ไปตกเอง ไม่ได้ไปตกปลาแบบ จริงจังนะที่จะต้องไปเบิดมือ ตั้งแต่ได้ปลาไม่เห็ดปลาแดดจังซี่ อันนี้ฝนซื้อมาจากตลาดเนาะจ้ะแล้วก็ มาเห็ดเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วฝนก็หมักหมักย่าง <laughs> หมักตากแดดแล้วเราเอามาย่าง อืม มีเฉพาะข้าวเหนียวกับ ปลาแดดเดียวย่างเนี่ย จบเลยจ้ะฝน ข้าวอยู่เนี่ย มาเด้อแม่กินข้าวนำลูกเด้อ อืม ขออนุญาตใส่มือจ้ะ เอาบักพริกออก กุ้ง หวานจ้ะ ไข่ยำบักตูมจ้ะ อืม มัน ไข่ยังนอกแบบเนี้ย มาเลยจ้ะ อืม จำน้ำมัน ฝนยำบักทั่วน่าจะเสียฟัน มันดังแอดแอด <laughs> ปลาแห้งข้าวเหนียวน่าจะ กับปลาร้าสับเนี่ยก็โอ้ยพอเลยจ้ะ ไม่ต้องการอะไรอีกณตอนนี้ กินอยู่ตอนนี้แล้วจะเอา บอกว่าเอาพิซซ่าบ่เนี่ยก็บอกว่าบ่ได้จ้ะ อืม เสียงเด็กน้อยเล่นอยู่ข้างล่างตึงตังตึงตัง ฝนยำเปลือกประกอบเข้าไป <laughs> ฝาด เผ็ดใส่ได้เลยจ้ะ พริกหลายเม็ดเติบอยู่ ฝนบ่ได้นับ อืม อืม มื้อนี้ฝนผสมน้ำเขียวหวานชื่นใจคักขนาดจ้ะ เดี๋ยวฝนไปแล้วนะจ๊ะมื้อนี้ฝนพามากินข้าวนะฝนพากินตำถั่วจ้ะตำถั่วฝนเหลือนิดเดียว ลอยๆแล้วจ้ะแซ่บหลาย สดเอาสดเอาเนาะแล้วก็ปลานะจ๊ะ ปลาแดดเดียวจ้ะปลาเน้นแดดเดียว ฝนยังแซ่บไปเลยเด้อเนาะ ได้ปั้นข้าวปั้นหนึ่งจ้ะแล้วก็ย่างบายข้าว เลี้ยงลูกไปนำเว้ย ปั้นเคยเลี้ยง <laughs> เลี้ยงหลาน อืม เดี๋ยวฝนมาหาใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ฝนไปละ ยังเบิดปากกัน จังเว้าก็ได้เนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้ฝนขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะจ๊ะขอบคุณที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะจ๊ะขอบคุณหลายๆจ้ะไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะแซ่บๆเลยจ้ะ